สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งชุดพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อยสามสิบแปด ปีกรุงรัตนโกสินทร์โดยกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้นำเสนอเป็นตอนแรกค่ะราชอาณาจักรไทยซึ่งมีประวัติสืบย้อนไปได้กว่า แปดร้อย ปีมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งราชธานีมาแล้วถึง สี่ ครั้งคือกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันซึ่งมีที่ตั้งณกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองบางกอกในสมัยโบราณค่ะ
บางกอกนั้นเป็นพื้นที่ที่มีร่องแม่น้ำคดเคี้ยวอยู่ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับทะเล จึงมีการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นหลายจุด และขุดคลองลัดบางกอกในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช ทำให้บางกอกมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ และเป็นเมืองหน้าด่าน สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีการสร้างป้อมบางกอกหรือป้อมวิชัยเยนขึ้นทั้งสองฟากแม่น้ำ และทำสายโซ่ใหญ่ขึงกั้นตลอดลำน้ำเพื่อป้องกันศัตรูรุกราน ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพสำเร็จ และทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี โปรดให้สร้างพระราชวังบริเวณป้อม และพระราชทานนามป้อมใหม่ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์ บางกอกในสมัยกรุงธนบุรีจึงครอบคลุมทั้งสองฝั่งแม่น้ำ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบปรามการจลาจลในกรุงธนบุรี แล้วเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ มีพระราชดำริว่ากรุงธนบุรีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตก เป็นชัยภูมิที่ไม่มั่นคงในการต่อสู้กับข้าศึกอีกทั้งฝั่งตะวันตกนั้นเป็นที่ท้องคุ้งน้ำเซาะทรุดพังอยู่เสมอ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถานใหม่ขึ้นทางฝั่งตะวันออกในบริเวณกำแพงพระนครเดิมครั้งกรุงธนบุรี
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ